ทุกคนเห็นคลิปที่ไปลองนี่ไหมครับ โอ้โห ที่บักทักมันขับครับ แรงๆ อ่ะ ที่มันขับแรงๆ อ่ะ โอ้โห ของแท้ นี่ครับ กลับมาก็โซ่ขาดเลยครับทุกคน โอ้โห ขับยังไงจนโซ่ขาด นี่เราก็มาทำโซ่ใหม่ครับ นี่ยื่นสเตอร์เหมือนเดิมครับ เอาน็อต เอาอะไรเป็นบูชครับ แล้วก็ยื่นครับ นี่เป็นไงครับทุกคน โอ้โห บักทักมึงขับจังได๋วะ จนขาดครับ ดีนะมันไม่ขาดกลางทาง ไม่งั้นหน้าทิ่มแน่นอน เพราะรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ดูสิ ดูสิ เสียงโหดขนาดนี้เลี้ยงแกนยังไงครับ แกนเทอร์โบอ่ะ นี่หยอดเอาครับพี่ หยอดเอา หยอดน้ำมันเลี้ยงแกนไปก่อนครับทุกคน ดูดิ ดูดิ ใครว่าหมุนไม่ไหววะทุกคน เบิ้ลดิ เบิ้ลดิ โอ้โห ยังไหว ยังไหว มาตรฐาน นนท์ดูดดีไหม โอ้โห พี่โคตรดีเลยว่ะ ดูดโคตรดีเลยว่ะ ดูดเหมือนรถกระบะเลยอ่ะ โอ้โห ต้องไปหาไอ้วัดบูชมาใส่ดูแล้วว่ามันจะติดบูชไหมวะ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะติดบูชไหมเนี่ย ไหนออกไปลองดิทัก อื้อหือ เอ็งขับจนโซ่ขาด ขับได้ไงเนี่ย ปาดไปนี่ โอ้โห จวดว่ะพี่ เฮ้ยพี่มันมีปัญหาว่ะ อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วนะ มีปัญหายังวะ นี่โค้งมันจะขาด โค้งมันจะขาด โอ้โห ดีนะผมไม่น่าทิ่ม แม่ม ดู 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 ปาด เกือบหลุดวะทักเอ้ย เกือบหลุด เกือบหลุด มึงเกือบหน้าหงายหลังแล้ว เอา เชื่อมก่อน เชื่อมก่อนนนท์ ปาด โอ้โห ออกไปลองรอบเดียวครับ หลังจากเกาะโบมาใหม่ไปลองรอบเดียวนี่ อื้อหือ ทุลักทุเลเหลือเกินรถเรา รู้สึกว่าจะช้ำมากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวค้ำยันไว้ก่อนครับ นี่ดามไว้ครับ ดามแล้วก็ค้ำไว้ มันก็ไม่หักแล้ว ประมาณนี้ก็ไม่หักแล้วครับทุกคน ดูดิครับ แข็งแรงมาก ช่างนนท์จัดให้ครับผม มาตรฐาน ไม่มีหักพี่ ขึ้นสามสี่คนก็ไม่หักเลยเนี่ย บอกเลย ปะ เดี๋ยวเราไปสนามบอลกันนี่ ไปถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปก่อน ทรงเริ่มมาแล้ว เห็นไหม โอ้โห ไปโชว์ครับ เอาไปโชว์ชาวบ้านหน่อยครับ <laughs> เป็นไงล่ะทุกคน มาตรฐานวะ นี่ร่มใส่เกม ไอ้ยา พี่ ผมเห็นอะไรอีกวะ ล้อมันจะหลุดอีกแล้ววะ อีกแล้วนะบักทัก <laughs> โอ้ย ผมเกือบลงข้างทาง นี่ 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 ผมเพิ่งเห็นนี่แหละ แหม มันหลุดได้จังไดวะทัก มันหลุดได้ยังไง เอา เอ็งขับไปเลยนะ เอ็งไม่กลัวล้อหลุดนี่ทัก อุ้ย เดี๋ยวไปเบาๆ เอาพี่ นี่ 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 ล้อมันก็จะหลุด เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเบาๆ ไม่ต้องสตาร์ทหรอก ให้นนท์ยันไปครับ ไอ้นนท์ก็ยันแรงเหลือเกินครับ อุ้ย จอด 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 ล้อหลุด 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 <laughs> คืออันตรายแต่ว่าซุมนี่วะ อันตราย เดี๋ยวเอาไปเชื่อมก่อน เอาไปเชื่อมก่อน โอ้ย บ่ไหว บ่ไหววะ พี่นนท์ พี่นนท์ หน้าผมจะคว่ำไหมพี่ หน้าผมจะคว่ำไหม ไม่คว่ำหรอก บักทัก ไม่คว่ำหรอก เชื่อพี่ เอ็งเชื่อพี่ มันล็อกอยู่ มันล็อกอยู่ ของแท้ นี่ มาถึงร้านแล้ว โอ้ย ปวดหัวจริงๆ ทำไงดีวะ เราต้องเชื่อมติดแม่งเลย เชื่อมเยอะๆ เลยอะ โอ้ นนท์จัดไป โอ้โห ค่อยทำ